เราเจอหญิง ไปขอน้องเขา น้อง เป็นแฟนพี่หน่อย ทุยไม่ใช่ พี่นี่ไม่ได้มองหน้าเลย
มองอะไรคะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถเครื่อง วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับสำหรับสายดูคาตินะครับเป็น Ducati Hyperstrada 821 ลายหลุยวิตตอง ถ้าใครดูในเฟซผมนะครับใครติดตามในเฟซผมนะจะเห็นนะฮะว่าคันนี้นะรายละเอียดของแต่งต่างๆราคาเนี่ยโคตรถูกเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมไปชมกันเลย ชวบโอเคครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Ducati Hyperstrada 821 นะครับโอ้โหลายหลุยส์วิตตองไงไงบอกแล้วบอกแล้วแม่ยังสวยยังสวย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรหรือเปล่า เราเจอเราเจอหญิง เอางี้ไหมเอางี้ไหมเดี๋ยวเรา ไปขอน้องเขา น้อง เป็นแฟนพี่หน่อยทุยไม่ใช่ขอน้องเขาอะมารีวิวหน่อยดีกว่าดูดิว่าน้องเขาจะให้ป่ะ อ่ะ น้องครับ
คะ
ไอ้น้องว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
ไอ้ขอขออนุญาตถ่ายได้ไหมพอดีพี่รีวิวรถอยู่
ได้ค่ะ
ถ่ายได้นะ
ได้
ไม่ไม่เอาไปฟูไปฟ้องอะ
ไม่ไม่ไม่บอก
โอเค นี่วันนี้เราก็อ่ะขออนุญาตถามชื่อก่อนนะชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
นี่กำลังไปไหนกันนะ
กำลังรอเพื่อนนะ
รอเพื่อนใช่ไหมเพื่อนผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อเพื่อนผู้หญิงโสดป่ะครับ
โสด
ไม่ไม่ครับเพื่อนโสดหรือเปล่า <laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่นวันนี้พอดีว่าผมผมชื่อแบงค์นะครับแบงค์ฮาสาดรถเครื่องนะครับคือผมกำลังทำคลิปรีวิวรถอยู่หนึ่งคัน
ค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไมค์น้องไมค์ชอบไหมฮะรถบิ๊กไบค์
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหม ชอบชอบคนขับรถบิ๊กไบค์ไหมครับ
ก็ชอบ ชอบทั้งรถชอบทุกคนขับ
ชอบต้องรถชอบคนขับชอบเอางี้พี่ถามตรงชอบพี่ไหม
เอ้ยไม่ชอบ
อ่ะ โอเค ขออนุญาตรบกวนนิดนึงนะฮะ รีวิวเพื่อนหน่อย
โอเค
โอเคไหมอ่ะ นี่ทำงานอะไรครับเนี่ย
ทำไมพี่ต้องถามด้วยรู้จักกันด้วยเหรอ
เออเอาเอาไมค์ไปอ่ะไมค์ไมค์อ่ะเสียงได้ชัดหน่อย
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค อันนี้ เป็นรถ Ducati Hyperstrada แปดสองหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเนี่ยรถเนี่ย มีอยู่สามสี
อืม
สีแดงสีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนมากที่เราเห็นในท้องถนนจะเป็นสีแดงสีขาวไม่ค่อยเห็นนะฮะคันนี้ทำลายหลุยส์วิตตองด้วยอยากได้หลุยส์วิตตองสักคันสักสักสักใบไหมจ๊ะ
อืม อยากได้เป็นสักใบอะค่ะ
อ๋อโอเคเอาไปคันเอาคันนี้ไปก่อนได้ไหม
เอาเป็นใบไม่ได้เหรอ
อันนี้ อันนี้ให้รถแถมแถมคนขาย
<laughs>
อ่ะโอเค อันนี้ เดี๋ยวพี่พาชมรอบๆคันนะคิดซะว่าเราเป็นลูกค้านะ
ค่ะ โอเค
เวลาดูรถนะ ใช้ตาดู เล่นเล่นเอาโอเคพาชมด้านหน้าก่อนนะครับพาชมด้านหน้า
ค่ะ
อันนี้ก็ มีของแต่งชิ้นนี้ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ
อืม
คาร์บอนไฟเบอร์ พี่นี่ไม่ได้มองหน้าเลย
มองอะไรคะ
มองหน้า หน้าอก อ่ะทีนี้โอ้ตาย ทีนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ค่ะ
คันนี้เดิมทีเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเป็นสีแดงมาก่อนนะดูจากนี่ ฮะเป็นสีแดงมาก่อนแล้วก็มาทำสีขาวนะครับตัวตัวโช้คเนี่ยไม่ได้เป็นโช้คสีเดิมนะแต่เป็นโช้คเดิมแต่สีเดิมมันจะเป็นสีเงิน
อืม
ตัวเนี้ย เอามาเป็นเอามาไดมาเอ้ยไดมา
ค่ะ อืม
เป็นสีทองโอ้โหเจอสาวๆแล้วปากสั่น เอาโอเคเรามาไล่ดูด้านข้างดูท่อก่อนเลย
ค่ะ
อ่ะท่อนะฮะนี่ ท่อเขาเรียกว่าโอ้โหท่ออะไรนะน่าจะเป็นท่อ custom ขึ้นมานะมีสกรีน Hyperstrada for กุ้งด้วยเจ้าของเดิมน่าจะชื่อกุ้งนะ ตรงนี้เป็น <laughs> ไทเทเนียม
ค่ะ
ไทเทเนียมเลย ฮะ
ไทเทเนียมอืม
ไทเทเนียมนะฮะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้หน่อย อันเนี้ย ฝั่งนี้เนี่ยภาษาแบบว่ารถ รถบ้านๆอ่ะ เขาจะเรียกว่านมหนู
ค่ะ อ๋อนมนมหนูอย่างเงี้ยเหรอ
อะอะไรนะ
<laughs> นมหนูอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว โอ้โห โอ้โหไปไม่ถูกเลยกูไปไม่ถูกเลยกู โอ้โหมีแหวกให้ดูด้วย
<laughs>
โอ้โหอ่ะโอเคตรงนี้ก็เป็น คาร์บอนเรามาดูรถกันต่อนะตรงนี้เป็นครอบคาร์บอนนะครับครอบคาร์บอนอ่ะโอเคด้านนี้ก็ มี hub สเตอร์แต่งนี่ดูดูน้องมาดูตรงนี้
ค่ะ
น้องเออค่อยๆก้มนะน้องค่อยๆเอออ่ะโอเค
ค่ะ
ตรงนี้ hub สเตอร์แต่ง รถแบบว่าแบรนด์อื่นไม่ค่อยมีส่วนมากจะเจอในรถืสัญชาติอิตาลีนะ
อ ม
อ่ะฟังเสียงหน่อยไหม
ได้ค่ะ
คันนี้เออลืมบอกเลย ลืมบอกเลยว่ารถคันนี้นะปี ผลิตสิบสามจดทะเบียนปีสิบห้าโอ้โห
อ่า อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้ เลขไมล์อยู่ที่สองหมื่นหนึ่ง กล้าการันตีเลยว่าคันนี้ไมล์แท้
เอ
ฟังเสียงฮะน้อง เทคนิคการฟังเสียงท่อรถนะครับน้องมามาฝั่งนี้ผมขออนุญาตจับมือ
ค่ะ ค่ะ
น้องมาฝั่งนี้เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงเอาหูแนบท่อ
โอ้ยมันก็ร้อนดิพี่
<laughs> ผู้เล่นอ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้นี่ ทำได้ตามสั่งนี่ feel แฟนได้ไหมครับ
ฮะ
feel แฟนได้ไหม
เหรอจะดีเหรอ
น่าโอเค ฟังเสียงหน่อย ชอบไหมเสียงโทนนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ
อ่าชอบนะ
ค่ะ
ฟังเสียงนิดนึง โอ้โห โอ้โห เสียงสุดยอดคันนี้นะผมบอกเลยว่า service ใหญ่ไปแล้วด้วย รถดูคาติเนี่ย service แพงนะฮะ แต่ทีเนี้ยคันนี้ service ใหญ่มาแล้ว
อืม
service ใหญ่โดยนายช่างใหญ่
ใหญ่ขนาดไหนคะ
คือ ใหญ่ขนาด ไม่ใช่นี่ก็พาเข้าเรื่องตลอดเลย นายช่างใหญ่นะครับก็คือใครใครอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
hyper ไฮดูคาติ hyper เนี่ยจะรู้จักคนนี้เขาชื่อว่าต้าบาร์บี้
อืม อืม
ต้าบาร์บี้เป็นคน service ใหญ่คันนี้นะฮะไม่ใช่นักร้องนะ
ค่ะ
ชื่อเหมือนนักร้องเฉยนี่ดูตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนท่อ
ค่ะ
อุ้ย นี่คอไอดียังใหม่ๆนะ คอไอดียังใหม่ๆคันนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
นี่เท่าไหร่คะ
น้องรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
คนอื่นขายเกือบสองแสนแสนไปปลายสองแสนผมขายอยู่ที่
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
สุดยอด
เอาไหม
เอา
เอาไหมเอาอะไรเอารถเอาคน
เอา เอาทั้งรถเอาทั้งคนได้ป่ะ
โอ้ยอย่างนี้ว่ะ ไหนๆแล้ว ว่างใช่ไหมยังไม่ไปไหนนะเพื่อนยังไม่มานะ
<laughs> ว่างว่างยังค่ะยังค่ะ
เราจะพาไปนั่งรถเล่น
โอเค
อยากลองนั่งไหม
อยากลอง
อยากลอง
อ่า
แม่นั่งรถนะ
ลองนั่ง
ปกติเนี่ยเป็นคนขึ้นหรือหรือโดนขึ้นครับ
<laughs> อืมเป็นคนขึ้น
เป็นคนขึ้นนะ ขึ้นรถ
<laughs> ขึ้นรถ
ขึ้นรถนะ
ขึ้นรถเออ
ขึ้นรถนะอ้าวโอเคเดี๋ยวอย่างนี้เพื่อนๆคลิปหน้า
อะไร ค่ะ
ขออนุญาตเป็นคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปนะเดี๋ยวพาไปพาน้องน้องชื่อเลยนะ
ไม่ค่ะ
น้องชื่อไมค์จำชื่อไม่ค่อยได้นะฮะเพราะว่าเปลี่ยนหน้าบ่อยทุยเดี๋ยวพาน้องไมค์ไปซิ่งรถกันโอเคบ๊ายบาย
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เจอกันคลิปหน้านะคะ